ในตอนก่อนได้พูดมาถึงจริยาที่ปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระโสดาปัตติผล แต่ในตอนนั้นรู้สึกว่าจะเป็นของพระโสดาขั้นสัตตคตุมากกว่า ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราใช้การพิจารณา อันดับแรกพิจารณาถึงความตายเป็นอารมณ์ การนึกถึงความตายนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท ต้องถือว่าเป็นศูนย์สำคัญที่เราจะต้องคิดเป็นปกติ ถ้าลงไม่คิดถึงความตายแล้วคนมันก็เลว ที่เลวๆกันโดยมากไม่ได้คิดถึงความตาย จึงได้ทำความชั่วกันได้ทุกอย่างขาดหิริและโอตตัปปะ หิริได้กับความละอายความชั่วโอตตัปปะความเกรงกลัวผลของความชั่วจะทำความเร่าร้อนให้เกิด ที่เลวกันมันได้ก็เพราะอาศัยคุณธรรมทั้งสองประการนี้ไม่มีในจิต คนเราถ้าขาดหิริโอตตัปปะ ก็เป็นอันว่าไม่ใช่มนุษย์ เพราะว่ามนุษย์แปลว่ามีใจสูง ยิ่งเป็นภิกษุสมณเณรด้วยแล้วก็เลวมากเต็มที ฉะนั้นคำสอนแต่ละคราวทั้งตอนเย็นตอนเช้าตอนกลางคืนกลางวันตอนดึกก็ตาม มักจะเตือนกันอยู่เสมอว่าให้นึกถึงความตายเป็นอารมณ์จะได้ประกอบความดี นี้องค์สมเด็จพระชินสีห์เองก็ได้ทรงตรัสกับพระสารีบุตรพระอานนท์ ว่าอนันทะดูก่อนอานนท์เราเองนึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก นี่คนดีอย่างพระพุทธเจ้าเป็นจอมอัจฉริยะ หรือว่าเป็นจอมของสมณะทั้งหมด พระองค์ก็ยังกำหนดจิตจับความตายเป็นอารมณ์ไม่มีความประมาทในชีวิต เพราะอะไรเพราะว่าคนถ้านึกถึงความตายแล้วก็ต้องมีความรู้สึก ว่าถ้าเราจะอยู่ก็อยู่อย่างคนดี ถ้าตายเป็นผีเราก็จะเป็นผีดี นี่ถ้าไม่นึกถึงความตายมันก็ขาดหิริโอตตัปปะ ถ้าอยู่อย่างคนก็เป็นคนเลว ถ้าตายเป็นผีมันก็เป็นผีเลวคือเป็นผีในนรก เป็นผีประเภทเปรตเป็นผีประเภทอสุรกาย มีภาวะประเภทสัตว์เดรัจฉาน นี่ผลร้ายสำหรับคนที่ไม่นึกถึงความตายและขาดหิริโอตตัปปะ ฉะนั้นขอท่านทั้งหลาย เมื่อจะสร้างความดี ก็จงทรงจิตไว้ในด้านหิริโอตตัปปะควบคุมกับความรู้สึกตัวว่าเราจะตาย ความจริงความตายนี่มีสองอย่าง ตายประเภทสิ้นลมปราณนั้นอย่างหนึ่ง ตายประเภทที่มีลมปราณนั้นอย่างหนึ่ง ตัวอย่างเช่นนางสามาวดีกับหญิงห้าร้อย ถูกนางมาคันยาอิจฉาริษยา ในที่สุดจึงจ้างให้น้าชาย เพื่ออาเข้าไปเผาปราสาทคนนางหญิงห้าร้อยให้ตายพร้อมกัน แต่หญิงทั้งห้าร้อยนั้นมีความไม่ประมาทในชีวิตเพราะอารมณ์จิตเป็นพระโสดาบันอยู่แล้ว จึงได้แนะนำกันว่าพวกเราทั้งหลายจงอย่าโกรธในพระนางมาคันธยา จงอย่าโกรธในมาคันมาคาที่มาคันธยพรามผู้เผาปราสาท จงมีจิตคิดให้อภัยแก่คนทั้งสองเร่งรัดรวบรวมกำลังใจสร้างความดีให้สูงยิ่งขึ้นไป ในขณะไฟที่เข้าใกล้จะมาจวนจะเผาตายก็ปรากฏว่าบางคนได้เป็นพระสกิทาคามี บางคนบรรลุถึงพระอนาคามี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะรู้ว่าความตายจะเข้ามาถึงในเดี๋ยวนี้ ท่านทั้งหมดทั้งห้าร้อยคนไม่มีความประมาทในชีวิต รวบรวมกำลังจิตปลงขันธ์ห้าบรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในที่สุดมันจะต้องตายแล้ว ตายดีตายชั่วมันก็ตาย การตายแบบนี้องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบเพราะพระสงฆ์ไปรายงานให้ฟัง ว่าหญิงห้าร้อยมีนางสามาวดีเป็นประธานก็ถูกไฟเผาตาย องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย หญิงห้าร้อยนั้นถึงว่าจะตายแล้วก็เหมือนกับคนที่ไม่ตาย เพราะอะไรเพราะว่าเมื่อมีชีวิตอยู่เขาก็สร้างแต่ความดี เมื่อตายไปแล้วก็เป็นผีดีคือเป็นพระอริยเจ้าเบื้องสูงเป็นพระสกิทาคามีบ้างเป็นพระอนาคามีบ้าง เป็นอันว่าท่านที่เป็นสกิทาคามีเรื่องอบายภูมิไม่ต้องพูดกัน ถ้ากลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกชาติเดียวก็ไปนิพพาน ท่านที่เป็นอนาคามีตายไปเป็นเทวดาแล้วก็นิพพานบนนั้น ที่องค์สมเด็จพระพักวันกล่าวว่าเขาผู้นั้นยังไม่ตาย คือว่าไม่ตายจากความดีมีความดีก้าวขึ้นสูงกว่าเมื่อมีชีวิตปกติ สำหรับพระนางมังคันธมาคันธิยาก็ถูกพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์ สั่งประหารชีวิตพร้อมด้วยพวกญาติ ในฐานะที่เป็นจอมอิจฉาริษยาบุคคลอื่น หรืออิจฉาริษยาพระนางสามาวดีพร้อมด้วยหญิงห้าร้อยที่เป็นบริวาร จนกระทั่งถึงความตาย ในที่สุดพระเจ้าอุเทนบรมกษัตริย์พระบาทเท้าถือก็สั่งให้จับพระนางมาคันธิยา กับบรรดาญาติทั้งหลายโดยเฉพาะญาติทั้งหลายเหล่านั้นให้ขุดหลุมฝังลงไปครึ่งตัว และให้ฟางมาสุมให้เลยหัวสั่งให้ไฟจุด แล้วก็เอาช้างใช้ไถเหล็ก ช้างเทียมไถเหล็กเดินไถพวกนั้นขาดกลางตัว แล้วขาดตายด้วยการทรมานอย่างยิ่ง สำหรับตัวนางมาคันธิยาจอมอิจฉาริษยาเป็นหัวหน้าคนในด้านทำลายความดีของบุคคลอื่น พระเจ้าเทนบรมกษัตริย์พระบาทเท้าถือ ให้จับผูกมือสองมือแขวนเท้าวิดกับพื้น ให้ผ้าม้วนๆยัดใส่ปาก แล้วเชือดเนื้อทีละชิ้นเอาไปทอดน้ำมัน ทอดสุกแล้วบังคับให้นางมาคันธิยากินจนกว่าจะตาย การตายแบบนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์กล่าวว่านางมาคันธิยาในสมัยที่ยังไม่ตายก็เหมือนกับบุคคลผู้ตายแล้วคือมีแต่ความชั่วไม่มีความดี ตายจากความเป็นสุขมีแต่ความเร่าร้อน นี่การที่จะบำเพ็ญตนให้เป็นพระโสดาบัน เราก็ต้องนึกถึงความตายเป็นปกติ ถ้าพวกเราเป็นพระโสดาบันไม่ได้ ก็รู้สึกว่าเป็นที่น่าเสียดาย อยู่ในสถานที่เช่นนี้รับฟังธรรมะกันทุกวันวันละหลายเวลา แต่ยังจะคบกับความชั่วคือขาดหิริและโอตตัปปะเข้ามาเป็นประจำตามที่เคยปฏิบัติกันมาในการก่อน ก็รู้สึกว่าจะเลวเกินไปสำหรับการเกิดเป็นคน ไม่สมควรก็เอาภาพของมนุษย์เข้ามาสวมกาย เอาใจเข้ามาสิงของภาพมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นภิกษุสมณเณรก็ยิ่งเลวมากที่สุด เพราะว่าภิกษุสมณเณรจะต้องมีอธิศีลสิกขาอธิจิตสิกขาอธิปัญญาสิกขา ฉะนั้นจงพยายามรวบรวมกำลังใจให้ทรงไว้เฉพาะความดี อย่าปล่อยให้ความเลวมันหลั่งไหลเข้ามาสู่ใจอีก เพราะความเลวไม่ให้ผลแห่งความเป็นสุขแก่บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติมีอย่างเดียวคือความทุกข์ความเร่าร้อนเช่นเดียวกับนางมางคันธยา จงอย่านึกว่าจะมีใครเขาปราณีในฐานะที่เราเป็นคนเลว มันหาไม่ได้โลกนี้ทั้งโลกไม่มีใครก็เมตตาปราณีคนเลว ในการลงโทษ เราก็จงอย่าคิดว่าคนอื่นจะต้องมาลงโทษเรา ก่อนที่คนอื่นจะลงโทษกรรมที่เราทำความชั่วมันก็สร้างความเร่าร้อนให้เกิดขึ้นแก่เรา ในเมื่อใครเขาพูดเรื่องความชั่วคราวไรเราก็สะดุ้งเพราะเรามันเลว พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าอัตนาโจทยัตตานังจงเตือนตนไว้เสมอ เธอจึงโจทย์ตนกล่าวโทษตนไว้เป็นปกติหาความชั่วของตัวอย่าไปหาความชั่วของบุคคลอื่น ถ้าเราเลวมากเท่าไรเราก็เพ่งเล็งความเลวของบุคคลอื่นมากเท่านั้น ถ้าเราดีมากเท่าไรเราก็ไม่มองเห็นความเลวของบุคคลอื่นเพราะยอมรับนับถือกฎของกรรม ที่เรายังไปแสหาความเลวของบุคคลอื่นเสียดสีเขาบ้างพูดกระทบกระเทียบเขาบ้างทำลายความสุขใจเขาบ้าง นั่นแสดงว่าเรามันเลวถึงที่สุดของความเลว คือความเลวมันไม่ได้ขังอยู่เฉพาะในใจมันไหลทางกายไหลออกมาทางวาจาคือมันล้นเลวจนล้น นี่ขอท่านทุกคนจงจำไว้และก็พยายามนึกไว้เสมอ อย่าไปมองดูความเลวของคนอื่นมองดูความเลวของตน ไม่ต้องไปปรับปรุงกับคนอื่นเขาปรับปรุงเราเราให้มันดีที่สุด นี่จิตที่มันจะดีมันดีตรงไหนก็ดีที่ตรงว่านึกถึงความตายแล้วก็มีหิริโอตตัปปะ อายความชั่วเกรงกลัวความชั่ว ความชั่วมันมีอะไรบ้าง เราก็รู้กันอยู่แล้วเราต้องเป็นผู้มีศีล ถ้าทำลายความสุขของคนอื่นจะชื่อว่าเราเป็นผู้มีศีลได้ยังไง ทำลายความดีของคนอื่นเราจะเป็นผู้มีศีลได้ยังไง กิจของเราที่จะทำนอกจากอธิศีลสิกขาแล้วก็ต้องเป็นอธิจิตสิกขา อาทิจิตสิกขาคือทรงจิตให้อยู่ในด้านของความดี เรียกว่าฌานสมาบัติ ฌานสมาบัติที่แปลว่านึกถึงความดีอยู่ตลอดเวลา มีพรหมวิหารสี่เป็นเครื่องประจำใจ ถ้าเราอายความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วก็ต้องใช้พรหมวิหารสี่เข้ามาประคับประคองอารมณ์ของจิต เมื่อเอาพรหมวิหารสี่คือเมตตาในคนทั้งหลายและสัตว์ทั้งหมด กรุณามีความสงสารปรารถนาจะเกื้อกูลให้มีความสุข มุทิตามีจิตอ่อนโยนไม่ฉาริษยาบุคคลอื่นเมื่อเห็นคนอื่นได้ดีก็พลอยยินดีด้วย อุเบกขาวางเฉยในเมื่อกฎของกรรมและกรรมสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันเกิดขึ้นมันสุดวิสัยที่จะพึงระงับได้ เราก็วางเฉยไม่ดิ้นรนหรือไม่ซ้ำเติมเมื่อบุคคลอื่นได้รับความทุกข์ นี่ถ้าอาการทั้งสี่อย่างมีอยู่ในใจของเราความชั่วมันเกิดขึ้นมาไม่ได้ที่เราต้องชั่วกันก็เพราะขาดหิริโอตตัปปะ ขาดนึกถึงความตาย ขาดพรหมวิหารสี่ ถ้าขาดสิ่งทั้งสามประการนี้ศีลของเรามันก็ไม่มี จะทรงเพศเป็นพระจะทรงเพศเป็นเณรจะทรงเพศเป็นอุบาสกอุบาสิกา ก็สักแต่ว่าเพียงเพียงมีเพศเท่านั้น อย่างนี้พระพระพุทธเจ้าถือว่าเถนะแปลว่าหัวขโมย คือเอาขโมยของเพศสมณะมาใช้แต่น้ำใจจริงๆนั้นเลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน เพราะสัตว์ก็ถือว่าเป็นสัตว์อยู่แล้วมันจะรบกวนกันเขาก็เป็นสัตว์อยู่ในอบายภูมิ ถ้าคนเรามีน้ำใจคล้ายสัตว์ไม่ยอมรับนับถือความดีซึ่งกันและกันมันก็เลวกว่าสัตว์ นี่ต้องประณามตนอย่างนี้ การประณามตนเราต้องประณามให้หนัก อย่าประณามเบาอย่ามองในด้านของความดี แม้ถ้าจิตของเราทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่แล้วมีอะไรบ้างที่มันจะมีเกิดขึ้นนั่นก็คือศีลบริสุทธิ์ ไม่ต้องระมัดระวังศีล ความเป็นผู้มีเหตุมีผลมีความเคารพในองค์สมเด็จพระทศพลก็มีพร้อมบริบูรณ์ เพราะอะไรว่าคนที่ทรงศีลบริสุทธิ์แสดงว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์ เพราะว่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทรงแนะนำให้จิตอยู่ในขอบเขตนี้ เรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระชินสีห์เป็นต้นเราจึงได้มีศีลบริสุทธิ์ เราจึงรู้จักความอายความชั่วเกรงกลัวความชั่ว เราจึงได้มีการประกอบความดีคือจิตทรงทรงพรหมวิหารสี่ คนที่มีจิตทรงพรหมวิหารสี่มีหิริโอตตัปปะนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ อยู่ที่ไหนก็มีแต่ความเยือกเย็นก็มีแต่ความเป็นสุข เราก็เป็นสุขบุคคลอื่นก็เป็นสุขเพราะกายไม่เสียปากไม่เสีย ทั้งนี้เพราะว่าใจไม่เสีย ถ้ากายเสียปากเสียก็แสดงว่าใจมันเสียเสียมากจนถ้ามันล้นมาถึงกายมาถึงวาจา นี่เป็นอันว่าถ้าทรงคุณธรรมอย่างนี้ได้ความเป็นพระโสดาบันก็ย่อมปรากฏ ทีนี้สำหรับวันนี้ขอดูเวลาก่อนว่าจะมีเวลาพูดไหม ขอพูดต่อไปเมื่อเราพูดกันมาด้านของพระโสดาบันว่าประกอบไปด้วยองค์สี่ประการ คือหนึ่งมีความเคารพในพระพุทธเจ้าสองมีความเคารพในพระธรรมสามมีความเคารพในพระสงฆ์ สี่มีศีลบริสุทธิ์ นี่เป็นองค์ของพระโสดาบัน แต่องค์ทั้งหลายเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะอาศัยมรณานุสติกรรมฐานในเบื้องต้นที่เราคิดว่าเราจะต้องตาย จงอย่าคิดไว้สองวันสามวันตายจงคิดไว้เสมอว่าเราอาจจะต้องตายเดี๋ยวนี้ และตายก็ต้องจงตายดีตายอย่างพระนางสามาวดีพร้อมด้วยหญิงห้าร้อย จะเป็นคนมีลมปราณจะไววีนตายจากความดีอย่างเหล่าของนางมาคันธียา นี่สำหรับอนุสติที่พึงปฏิบัติในความเป็นพระโสดาบันก็หนึ่งมรณานุสติกรรมฐาน นึกถึงความตายเป็นอารมณ์ สองพุทธานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ สามธรรมานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของพระธรรมเป็นอารมณ์ สี่สังฆานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของพระสงฆ์เป็นอารมณ์ ห้าศีลานุสติกรรมฐานนึกถึงความดีของศีลเป็นอารมณ์ หก พรหมวิหารสี่ อย่างนี้ไม่เรียกว่าอนุสติ ใครคนในพรหมวิหารสี่จัดเป็นกรรมฐานกองหนึ่งเป็นอารมณ์ และเจ็ดอุปสมานุสติ นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์ ทั้งหมดนี้ไม่จำเป็นต้องนั่งภาวนา ให้ใจใช้จิตควบคุมอยู่ตลอดวันทั้งเวลาลืมตาและหลับตา นี่นักปฏิบัติที่ดีเขาใช้แบบนี้ ไม่ใช่ว่าเวลาหลับตาทำท่าเป็นคนจะดี แต่พอลืมตาเข้ามาแล้วความอัปรีมันก็เกิดจากจิต อิจฉาริษยาบุคคลอื่นกลั่นแกล้งบุคคลอื่นคิดประทุษร้ายบุคคลอื่นเป็นต้น อย่างนี้มันใช่อะไรไม่ได้ตายแล้วไปอบายภูมิ อย่าว่าแต่เป็นพระโสดาบันเลยกลับมาเป็นคนมันยังเป็นไม่ได้ เข้าใจผิดตามนี้ ตอนนี้มาเราพูดกันมาแล้วในด้านพระโสดาบัน เราขอตอบอีกนิดถึงอารมณ์ของพระสกิทาคามี สำหรับพระสกิทาคามีนะทำจิตให้ละเอียดลงไปกว่านั้น คือระงับโลภะความโลภ ระงับโทสะความโกรธระงับโมหะความหลงให้เบาบางลงยังไม่หมด คือความโลภยังมีอยู่ แต่ว่าเพลาลงไป ความโกรธยังมีอยู่ ยับยั้งได้ไว้เร็ว ความหลงยังมีอยู่มันก็มีการเพลาตัว เป็นอันว่าทั้งความโลภความโกรธความหลงมันบางบางกว่าพระโสดาบัน ท่านยังเรียกว่าสกิทาคามีสำหรับสังโยคพระองค์ก็มีความประพฤติเหมือนกันแต่จิตละเอียดกว่า ทีนี้หากว่าเราจะระงับความโลภความโกรธความหลงไล่ทีละตัวมันลำบากเราก็มายืนจุดศูนย์กลาง จุดศูนย์กลางก็คือทรงพระพรหมวิหารสี่เคร่งครัด มีความมั่นคงในพรหมวิหารสี่มากขึ้น มีหิริโอตตัปปะมากขึ้น นึกถึงความตายเห็นชัดมีอารมณ์ทรงตัวมากขึ้น นี่ในเมื่อเรามีพรหมวิหารสี่มีหิริโอตตัปปะนึกถึงความตาย ใจมันก็เลิกโลภ ถ้ามันเลิกโลภตรงไหนเพราะมันจะตายรู้ ถ้าการคำว่าโลภมันเรียกว่าการตะเกียกตะกายเกินพอดี ถ้าหากว่าหาอาหารและหาทรัพย์สินมาได้โดยสัมมาชีวะไม่จัดว่าเป็นความโลภ ต้องเอาอาการเกินพอดีสำคัญคืออยากจะได้ของคนอื่นไม่แม้จะไม่ทำใจมันก็อยาก อยากจะโกงเขาอยากจะข่มเหงเขาอยากจะอิจฉาริษยาเขา อยากทุกอย่างซึ่งเป็นได้ของความเลว อันนี้ตัวอยากตัวนี้เราตัด งดมันได้ซึ่งได้ด้วยอำนาจพรหมวิหารสี่ และหิริโอตตัปปะและมรณานุสติกรรมฐาน อารมณ์ทั้งสามประการก็ควบคุมขึ้นว่าอย่าอยากได้ของเขาทำไม ได้มาแล้วมันก็ตายไม่ได้มันก็ตายมีเท่านี้ก็พอกิน หากินแบบนี้มีได้เท่าไหร่พอใช้พอกิน อย่าหากินให้มันรวยกว่านี้ก็หากินด้วยความสุจริตใจไม่เป็นโทษก็ยังเป็นสกิทาคามี และอารมณ์อีกอันหนึ่งของพระสกิทาคามีที่มีความหมายสำคัญก็คืออภัยทาน ให้อภัยแด่ผู้ผิดแต่เราเองก็พยายามไม่ทำความผิดอยู่เสมอ ทรงอารมณ์ปกติในมรณานุสติกรรมฐานเคร่งครัด เคารพในคุณพระรัตนตรัยเคร่งครัด มีหิริโอตตัปปะเคร่งครัด มีศีลเคร่งครัด มีพรหมวิหารสี่แข็งกร้าวในจิตไม่ยอมให้จิตตกอยู่ในอำนาจของความเลว นึกถึงการให้ทานการบริจาคอยู่ตลอดเวลา ตั้งหน้าปรารถนาจะสงเคราะห์คนอื่นให้มีความสุข มีอุปสมานุสติการนึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์มีจับจิตใจรักพระนิพพานอย่างยิ่ง เพียงเท่านี้จิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงภิกษุและสามเณร ถ้าทรงอารมณ์ได้อย่างนี้จริงๆท่านก็เป็นสกิทาคามีซึ่งมันเป็นของไม่ยาก ที่ยากเพราะเราอยากเลว ถ้าคนอยากดีพระโสดากับสกิทาคามีไม่มีอะไรจะยาก เอาละสำหรับเวลาการที่จะพูดก็หมดแล้วต่อจากนี้ไปก็บรรดาท่านทั้งหลาย ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออก ใช้คำภาวนาแต่ความจริงไม่มีความจำเป็นนัก ใคร่ครวญตามวาจาที่กล่าวมานั่นดีกว่าจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา